สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับ มานอนทำอะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรกันบ้างครับนี่ไดโนเสาร์เนี่ยมันร้องกันเนี่ย อ๋อเออ อ๋อมีควายครับควาย นี่นอนเต็มไปหมดเลยมีจระเข้ครับจระเข้ อ๋อ นี่ ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ อ่านี่มีม้า pony ครับ นี่โอ้วิ่งไวไหมครับตอนนี้ เอาเอา เอาเอามีหมาครับหมาเอา อีกตัวหนึ่ง อ้าวนี่เต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดเลย อ้าวนี่ไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ย เอ้า หัวมันหายไปไหนครับหัวมันหายไปไหนเนี่ย อ่านำมาใส่หัวมันดีกว่า เน่หัว หางมันเน่ เรียบร้อยครับให้มันเดินดิอ่า อ่ามันไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้อ้าวหางครับใส่หางใส่หางมันก่อนใส่หางมันก่อน อ่าเดิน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  อ้าวไดโนเสาร์ตัวนี้ อ้าวหาง หางผิดหรือเปล่าครับ เอาให้มันกลายพันธุ์ไปเลยครับ อ๋อเน่เน่เน่อีกตัวหนึ่งอ้าว นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ามีจระเข้ครับจระเข้อ๋อ จระเข้ยักษ์ตัวนี้ เอ้า เน่ ไล่กัดหางมันเลย อ้าวมีจระเข้อีกตัวหนึ่งนะครับจระเข้ของเราตัวนี้ ใส่หางไปก่อน เดิน โอ้ นี่ โอ้ เต็มเลยนะครับ อ๋อมีม้า pony ครับม้า pony อ่าเดิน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  อ่าเดินไหมครับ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 เดิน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 อ่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย